บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ ได้เวลามาย่างครับ หน้าเวทีหน้าฮ้านแล้ว งานเฮาก็คอยขึ้นไปแต่ละอันละชิ้นละชิ้นครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เนี่ยเข้าพี่น้องกะถ่าตั้งฮ้านตั้งเวที ทั้งพี่ก็ยืนถ่ากันกับแดดฮ้อนมื้อนี้ เอา พื้นที่สรุปแล้วตั้งเหลือพื้นที่อยู่ครึ่งเดียวครับ พื้นที่อยู่ครึ่งเดียว บ่ต้องแตกดอก บ่ต้องแตกดอก เอาใบใหญ่ๆ นั่นล่ะ
เอาใบใหญ่ๆ บ่
ได้หม่องไป ได้หม่องไป
ใบใหญ่ๆ ยายแจกไปแล้วสองคนแล้ว
ได้หม่องนี้ติ
ยายหม่องนี้
แม่นหม่องบ่บุญเนี่ย
เออ
ถืกบ่นี่
หืม
ถืกบ่นี่
ถืกหมดซุหม่อง มันก็สิเป็นฮ้านออกไปหั่นบ่เนี่ย
ฮะ
อะไรมันสิเป็นฮ้านไปหั่นยาวไปหั่น แม่น
ยังเนาะ
ครับ
นี่ล่ะบ้านนี้มาเบิ่งหมอลำ
เอา มันเป็นอีหยัง มันเป็นแม่น้ำสิแม่น่ะ
อันนั้นมันต่อจากห้วยเด้
เป็นร่องเมียงเป็นร่องเมียง
อันนั้นแหละ
เป็นร่อง
ห้วยน้ำ สะพานลง
เป็นร่องเมียง มันสิไปไสบ่เนี่ย
ไปไฮ่นาคนหมดละ ไปไฮ่นา
ลงไปเพื่อน้ำห้วย
อันนี้เพิ่นใส่อ้อยซื่อๆ
ไหลอยู่หมดปีติบ่เนี่ย
ปีอยู่นี่
บ่เบิดปีดอก คันเพิ่นปิดเพิ่นก็เซาไหล
คันเพิ่นปิดข้างน้ำ
โอ้ มันเป็นน้ำคลองเหนียงเลยเจ้อ
น้ำคลองเหนียงออกจากเขื่อนไง เอาลงมานี่
อันมาแต่ไสนี่
มาแต่บ้านเฮานี่ล่ะ บ้านลาด บ้านแก้ว
เนี่ย ห่างจากนี่จักโลแม่
2 โลนี่ล่ะ จากนี่ก็
ก็เลยออกมาเลย ตะเบาอยู่นี่ ออกมาหมอลำเลิกจังสิเมียนำหมอลำ
โอ้ จะแจ้งจังฟัง
เนี่ย ยังแม่นของแท้บัดนี้
จะไปสั้นเล่าฝนตกค่ำไปไหน ฟ้าฮ้องเปรี้ยงๆ ยังมากันเต้น อยู่หน้าฮ้านเลย
มาเต้นโดยเฉพาะเด้อว่าติ
ปักยาวอยู่หั่นเนาะ
พี่น้อง
จน
มาหยัง พี่น้องมาหยังอะเนาะ คือพี่น้องไปอันแห่บุญน้องก็มาบ่ฮะ
เออ มาผู้ชาย
เออ เอา ประเทศนี้เราจะได้จังเหลือเครื่องเดียวสนามน่ะ
น้ำเย็นๆ ฮะ ที่นั่นเย็น ไป ไปหั่น ได้ยินอยู่เด้อ
โอ้ พี่น้องเพิ่นไปแห่บุญมาตัวลักษณะนี้เนาะ
เพิ่นไปแห่บุญ เอาบ้านแท้ข่อยมักม่วน มักม่วน ข่อยไปเบิ่งซานเล่า ข่อยก็ได้ลูกหมอลำหั่น ลูกหางเคียง
ไปนำเบิ่งดูหลายว่าติ
ชื่อมันชื่อวุฒิ พระเอกก็ชื่อวุฒิ ลูกน้องก็ชื่อวุฒิ
เออ
พักไว้ เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนเด้อ
ลงมาพี่น้องครับ บรรยากาศ บรรยากาศ เป็นตาม่วนอยู่ครับมื้อแลง
ม่วนม่วนม่วน
เสาไฟอยู่ซื่อใดล่ะ เสาไฟอยู่ซื่อนี่สิแม่ เขามาบอกไป เออ หม่องเขาสิลงของ เขาสิตั้งของทางนี้ เออ อุ้ย แดดบัดนี้ เอา แห่มาแล้ว โอ้ย คือหมานแท้วะ ได้จักบาทอะลูก
ได้เท่าไหร่
ได้จักบาท ได้จักบาท 40
เอาขยะไปทิ้งนะลูกนะ
ไปแบบไปเก็บตอนมันคือเหมือนแล้วแล้ว แล้วไป
มันไม่พอแล้ว
พุ่นเสียงแห่มาแล้วพุ่นน่ะ
เอาใส่สิวะ
ปิวแล้ว ปิวแล้ว <laughs> สาดปิวแล้ว สาดปิวแล้ว โอ้ย แดดปานใดกะสู้นะเฮาเนาะ
จ้า
ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิตกแล้ว
โดนๆ ได้เบิ่ง
เอาทั้งเฮ็ดงาน ทั้งผู้ถ่าปูสาดบัดนี้ สิขึ้นหลุมซอยกันแล้ว ฮะ
ไลฟ์สดบ่
แม่น
ไลฟ์สด เซเว่น
เออ บ่จองก็บ่ได้ที่แล้ว ฮะ เพิ่นสิตั้งขึ้นตัว ครับ เพิ่นสิตั้งขึ้น อาจจะอยู่ซื่อนั่นแหละมั้ง เขาสิตั้ง มันเป็นหลักไฟ หลักไฟ แล้วก็ลอยแล้วเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเลย รถ 20 คันพอดีครับ 20 คัน
รถแกเวทีเนาะ
แม่นครับ
แล้วจากนี้ไปไสต่อ
มื้ออื่นไปนาวังครับ
นาวัง โอ้ บ่ไกลกันดอกเนาะ
บ่
บ่นำบ่เบิ่งว่าเฮานาวัง นาวันก็นำไปรถเนาะ
ไปตัวไปตัวเกินไปต่อหน้าวัง
หาร้านนั่งตักแดดอยู่นี่บอกไอ้
<laughs> สาดสิเต็มหมดแล้วพี่น้อง มันเหลือพื้นที่อยู่เครื่องเดียวเนาะตอน ย่างบ่ทันมีหานบ่ทันมีร้านค้าก็ส่งกว้างกว้าง มาแล้วมาแล้ว แหมมาแต่ โอ้ยคักไม่ยังไรแต่พอน้ำหาอยู่ทางพุ่น ว่ามันไปว่ามันเสียไปเส้นทางไหนแต่มาเต้นอยู่ทางพี่บัดนี้เนี่ย มีอะไรฟอนออกนาแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้สำเร็จก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง